คนทุกคนเขาก็คาดหวังว่าเฮ้ยลีโอเข้าไปแล้วจะประสบความสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นเลยว่าต้องทำให้สำเร็จ เพราะมันอยู่บนชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของตัวผมเองด้วย ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วตั้งราคาไว้ที่ 3.42 นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าตามหลักของที่ ตลาดเขาบอกมาก็คือต้องวัด 12 เดือนย้อนหลังใช่ไหมถ้าเป็น trailing เนี่ยต้องเรียนว่า มันอาจจะดูสูงคืออยู่ 27 เท่านะครับ แต่ถ้าเราเอา PE ของทั้งปี 2019 เนี่ย ซึ่งตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณ 0.28 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยPE ratio มันอยู่ที่ 13 เท่านะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ พอ trailing เป็นเพราะว่า quarter 3 quarter 4 ปีที่แล้วอ่ะ มัน drop ไป จากที่นักวิเคราะห์เขาดูมาถ้าเป็นปีหน้าเราก็จะมีการเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ผมเชื่อว่าราคา 3.42 เนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้ส่วนลดที่เยอะพอสมควรนะครับ Trinity เอง FA ของผมเนี่ยเขายังบอกเลยผมเป็น อะไรนะ CEO ท่านแรกที่บอกเขาว่าอย่าตั้งสูงเกินไป ผมอยากให้นักลงทุนลงทุนกับบริษัทผมแล้วเนี่ยก็ มีความสุข แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจว่าเราพยายามใน long term เนี่ย ผมเชื่อว่าหุ้นของผมเป็นทั้ง growth stock แล้วก็เป็น dividend stock แน่นอน ความตั้งใจผมอยากให้หุ้น Leo Global Logistics เนี่ยเป็น blue chip stock ด้านโลจิสติกส์ของประเทศไทย เราอยากจะเป็น end to end global logistics service provider นะครับคำว่า end to end เนี่ยก็หมายความว่าเราสามารถให้บริการ ได้ ครอบคลุมทั่วโลกนะครับจากประเทศไทยไปต่างประเทศนะครับแล้วก็สามารถให้บริการตั้งแต่ปากประตูบ้าน หรือปากประตูโรงงานของผู้ส่งออกสินค้าในประเทศไทย ไปถึงปากประตูบ้านหรือปากประตูโรงงานของผู้รับสินค้าที่ต่างประเทศเลย ซึ่งเรามีnetwork เครือข่ายมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลกเนี่ยสามารถไปรับสินค้าจากปากประตูบ้านหรือปากประตูโรงงานของผู้ส่งสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศ ให้มาที่ประเทศไทย ให้ผู้รับสินค้าในประเทศไทยได้ ไม่ใช่รับสินค้าอย่างเดียวดำเนินพิธีการกรมศุลเตรียมเรื่องเอกสารนะครับ เอาของมาแล้วต้องการคลังสินค้าในการจัดเก็บเราสามารถให้บริการได้หมดนะครับนั้นตรงนี้ก็คือหมายความว่า เราเหมือนกับเป็น one stop service ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเวลาเขาติดต่อเราเนี่ยเราสามารถตอบคำถามให้เขาได้หมดทุกอย่าง และบริการที่เราให้บริการก็คือครอบคลุม ตั้งแต่การขนส่งสินค้าทางเรือ ทางอากาศ ทางถนนนะครับ ซึ่งทางถนนเนี่ยไม่รวมถึงการขนส่ง cross border ก็คือผ่านแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ให้บริการ เรื่องของคลังสินค้า การกระจายสินค้า เป็นตัวแทนสายเดินเรือ เป็นตัวแทนสายเดินเรือเสร็จเราก็มาทำลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ตอนนี้เราพยายามโปรโมทนะครับก็คือเรื่องของการทำ self storage ก็คือเป็นเรื่องของห้องเก็บสิ่งของขนาดเล็กนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็น ธุรกิจดาวรุ่งของทางกลุ่มของเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการขนส่งสินค้าเรายังทำเรื่องของ Cargo Insurance ประกันภัยสินค้าเรื่องของ Packing อะไรต่างๆนั้นลูกค้ามาติดต่อเราก็ใช้บริการได้หมด เราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาตั้งแต่ 30 ปีเนี่ยผ่านมาหลายวิกฤตมาก เปิดปีแรกก็เจอ Gulf War ละ Gulf War เสร็จก็มาต้มยำกุ้งมา hamburger crisis มาน้ำท่วมเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามปรับตัวเรา เรารู้เลยว่าเราไม่ควรจะต้อง rely on ตลาดใดตลาดหนึ่งนะครับหรือสินค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถามถึงเทรนด์ของปีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนเลยว่าตั้งแต่quarter 2 quarter 3เนี่ยเราเห็นเทรนด์ที่มันดีขึ้นตลอดนะครับ และช่วงเนี้ย2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้รับเทรนด์จากสายเดินเรือ เขาพูดมาตลอดว่า แนวโน้มมันดีขึ้น อย่างอันแรกเลยที่สามารถเห็นได้ชัดก็คือค่า ขนส่งไปเรือไปทางด้านอเมริกา ต้นปีก่อนโควิด ตู้สั้นไปลอสแองเจลิสเนี่ย ตู้หนึ่ง 900 เหรียญ ตอนนี้ให้ทายตู้หนึ่งเท่าไหร่ครับ ลองเดาดู 3,000 เหรียญ มันโตมันแพงขึ้นมามาก 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลีโอเราเนี่ย ใช้เงินของเราลงทุนในหลาย ๆ ธุรกิจ ลองผิดลองถูกมาเยอะ บางดีบางตัวก็ดี บางตัวก็ไม่ดีนะครับ แต่ธุรกิจที่เราวางแผนว่าจะขยายทั้ง 2 ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Self Storage Container Depot เนี่ย เราลองและพบแล้วว่ามันเป็นธุรกิจที่ควรลงทุน ให้ Margin ที่สูง นะครับการลงทุนในช่วงต้นอาจจะมากหน่อย แต่หลังจากนั้นเนี่ย operating อะไรต่างๆ มันน้อยนะครับดังนั้นเราก็เลยมองว่า 2 ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เราจะต้องลงทุนนำเงินของนักลงทุนมาลงทุน และมั่นใจได้ว่าเฮ้ยจากประสบการณ์ที่เราทำธุรกิจ 2 แบบนี้มาเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จสร้างการเจริญเติบโต สร้าง margin ได้แน่นอน ส่วนที่ 3 ที่เราบอกไว้ก็คือเป็นเงิน หมุนเวียนกับเก็บไว้เพื่อไป M&A นะครับกับบริษัทต่างๆ Challenge หนึ่งของประเทศไทยความท้าทายก็คือว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ drop ลง สินค้าหลาย ๆ ตัวมันก็เริ่ม move ไปประเทศอื่น ๆ เยอะแยะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังต้องการสร้างการเติบโตขององค์กรเรา เราก็ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ เราก็ต้องไปต่างประเทศ เราต้องมองบวก บอกเราอีกมี 9 ประเทศ ในกลุ่มอาเซียนที่เราไปขยายได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะมาแย่งคุณ คุณน่ะต้องเราต้องกล้าที่จะออกไปแย่ง ตลาดของประเทศอื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน อย่าง M&A ที่เรามองในประเทศไทยเนี่ยก็ผมก็อยากจะหาใครที่เก่ง Air Freight มาต่อยอดธุรกิจ เพราะ Air Freight ตอนนี้ยังเป็นสัดส่วนรายได้ที่น้อยอยู่ Margin ดีก็ Margin ก็ดีกว่า Sea Freight นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมองว่าถ้ามีธุรกิจ Air Freight มีคนบริหารที่ดีสามารถมาผนึกกำลังรวมกันและขยายได้ ก็เป็นจุดที่เรามองสำหรับประเทศไทย ต่างประเทศเนี่ยถ้าจะไปก็คือเขาต้องมาต่อยอดกับเราได้ มันต้องมีอะไรที่มา synergy กันได้ มอง first line ไม่ต้องตกใจ มองลึกเข้าไปอีกนิดนึง มาดูที่ gross profit ว่าของเราเป็นยังไง และ 3 ปีที่ผ่านมา gross profit ของเราเติบโตขึ้นอยู่ตลอดนะครับ เติบโตจาก 25 26 27%ล่าสุดมาเป็น 28 29%พอผมเอาเรื่องของ self storage เรื่องของ container depot ที่ gross margin มัน 40% เข้ามา อีกหน่อยมันจะต้องเข้ามาเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นในรายได้เรา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะต้องทำให้ gross margin เราเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน